วิธีผ่อนแบบมีบัตรเครดิตแล้วก็ผ่อนตรงกับบริษัท ทีนี้เรามาดูตารางนี้กันนะคะ
บัตรเครดิตที่สามารถ ผ่อนได้นะคะ ก็จะมี 6 ธนาคารด้วยกันนะคะ ก็ จะแบ่งเป็น 3 ถึง 6 งวดด้วยกันนะคะ ทีนี้ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 2,000 บาทต่องวดนะคะ เรามาดูค่าธรรมเนียมกันนะคะ ลองดูช่องเกือบถึงสุดท้ายนะคะ ค่าธรรมเนียมของกสิกรอยู่ที่ 1.5% ส่วนดอกเบี้ยต่องวดอยู่ที่ 0.6% นะคะ แปลว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราผ่อน 3 งวดก็คูณไปค่ะ 0.6 คูณ 3 บวกกับค่าธรรมเนียมคือ 1.5% อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนโปรโมชั่นผ่อน 0% สูงสุด 6 เดือนเนี่ย มันก็จะแล้วแต่ ช่วงเวลานะคะ ก็ต้องลองดูตอนเดือนนั้นนะคะว่า มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ
แต่ถ้าเกิดลูกค้าค่ะเขาตัดตรงกับบริษัทประกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเขาซื้อกับเมืองไทย เขาตัดบัตรเครดิตตรง กับเมืองไทยเลยก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะมีแต่ค่างวดนะคะ ข้อดีของการตัดบัตรเครดิตก็คือเราจะได้ค่าคอมเลยนะคะ ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินประมาณ 1 เดือนนะคะ ในเดือนถัดไป แต่ถ้าเกิดเราผ่อนกับศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ ต้องรอให้ลูกค้าผ่อนจนครบก่อนนะคะ
แต่ถ้าผ่อนกับศรีกรุงโบรกเกอร์เลยนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 2% และค่างวดงวดละ 1% นะคะ
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ สมมุติว่าเราได้คอมอยู่ 6% นะคะ มันก็จะแบ่งเป็นค่าธรรมเนียม 2% ค่างวด 1% นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็น 3 งวดเนี่ย ก็กลายเป็น 3% 3 บวก 2 ค่าธรรมเนียมก็กลายเป็น 5 แปลว่าเราจะเหลือ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ 1% นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวเลขทำให้ เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขจริงนะคะ เพราะว่าค่าคอมบางทีคุณก็จะได้ 12% บ้าง 20% บ้างก็มี 10% บ้างก็มีนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครมีบัตรนายหน้านะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ค่าตำแหน่งกับค่าแนะนำเนี่ย 4% นอนรอนะคะ ขั้นต่ำเนี่ยคือ 3% แต่จริงๆแล้วก็ได้สูงสุดถึง 7% เลยนะคะ บวกค่าแนะนำก็กลายเป็น 8% เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยเรื่องการผ่อนกับเรานะคะ ก็สามารถทักถามหาพีได้เลยนะคะ พีก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทีมงานของเราเนี่ยจนกว่าจะประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ